เอาสวัสดีครับคุณแม่ครับคุณยายครับผมวันนี้หมอรวยได้มาถามในทางของคุณยายดวงให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วเด้อนะครับได้ยินว่าคุณยายฝันดีแล้วนะครับในวันนี้ยายฝันแบบใดน้อในวันนี้
ฝันว่าไป จักว่าไปหยังหรอกไปมีหนทางเป็นไปเออเติดไปน้ำไปน้ำไป บาดนี้เหลียวเห็นไกลๆพุ่น ผู้เฒ่าสักไม้กันเท่า สักไม้กันเท่าอยู่อะน้ำไป ก็บ่เห็นนี่บาดนี้
อืม
บ่เห็นผู้เฒ่ากลับขึ้นมา กลับขึ้นมาใหม่อีกวัน มาเห็นงัวอยู่สี่โตกินหญ้าอยู่ กินหญ้าอยู่สี่โตบัดมาฮอดใกล้ๆตัวสามจังเล่นแลนหนีไหมเอาตัวที่สี่ไหม
อืมอืม
แลนหนีไปไกลไปหนีจากหมู่ไปไหม
ก็เลยเหลือสามตัว
ฮะ
เลยเหลือสามตัวยาย
แล้วเหลืออยู่สามตัวกินหญ้าอยู่ ตัวนั้นน่ะแล่นไปพุ่นไปทิกไกลๆอยู่พุ่น บาดนี้ก็ ออกจากง่วนบ้าน มาเห็นเฮียน เฮียนหลายหลายแห่งห้องเดียวมันจะเฮียนเปลี่ยนแห่งเก่าๆ
ครับ
เอาคนไปใส่ คนไปใส่ ว่าซั่นก็บ่เห็นคน เอาเป็นบ้านผีตีบ้านผีตีแล้ว
เออ
หลานได้ปลุกไหม
เออ
เอาเมี่ยงผีตีเมี่ยงผีตีแล้ว
อืม
ห้องขึ้นไหมเขาได้ปลุกไหม
ละเมอบ่ยายละเมอนำ
ฮะ
พ่อเห็นเฮียนผีเลยละเมอห้องเว้าเตะ
เออได้ห้องขึ้นเอาเมี่ยงผีตีเขาบ่มีคนก็วางที่แล้ว
อืม
เฮ้ยห้องขึ้นบักใหญ่ หลานได้อีแดงได้ปลุกไหม
พวกเอาเลย
อืมนั่นล่ะเขาปลุกห้องว่าเฮียนเฮียนผีตีเฮียนผีตีแล้ว
อืม อื ม
เฮียนห้องเดียว
ครับเห็นห้องเดียว
อืม ไม่ใช่เฮียนห้องเดียว
อืม
เพ่พังกันไปเอ้ย คนบ่มีแม่กูสิไปอยู่ไสกูก็สิเมียทนตัวกูว่า
อืมอืม
เมียงผีติเมียงผีติห้องขึ้นมาใหญ่ไหม <laughs> เขาได้ปลุก
อืม
นั่นล่ะเท่านั้นล่ะ โอ้ยเมียแอ่แล่แม่หลวง
อืมครับ
ไปอื่นคักๆแล้วเมียแอ่แล่เขาปลุก
อืม
แม่แม่เขาตี เฮ้ยกูไปหาเมี่ยงผีไว้แทนดอก ไม่สายจะเมี่ยงผี บ่มี คนจะคนเห็นผู้เฒ่าผู้เดียวซักไม้กันเจ้าอยู่บนวันเดียว นั่งไปผมบ่เห็นจ้อยว่าซั่นดอก
อืม
แต่ว่าง่วนที่โตทำอิฐนั่นแดงงามงาม ว่าโตที่สี่มันจังได้จะแล่นหนี
อืม
แล่นหนีจากหมู่ไปเนี่ย
ครับผู้เฒ่ายายตีจังไดยาย
ฮะ
ยายตีเลขว่าจังได ตีเลขว่าจังได
สามสี่เจ้ะ
เอองัวสามตัวยาย
เอองัวมันเป็นน้ำสี่ไหม
โอ้งัวสี่มันเหลือสามตัว
เออ
ให้ตีสี่สามเนาะ
ต้อง สามสี่สี่สามเนี่ย
อืมอืมอืมผมก็คิดว่าสัตว์ละยายที่แรง ผู้เฒ่าเด้ยายบ่เตียวบ่
ผู้เฒ่าผู้เดียวชักไม่กันเฒ่าอยู่พุ่น
เก้าหนึ่งบ่ มันก็เท่ากับเป็นหนึ่ง
เก้าหนึ่งตัว
ผู้เฒ่ากัน
เออ
ผู้เฒ่ามันก็เท่ากับเป็นหนึ่งเด้
เออ ผู้เฒ่าไม่ไม่ก็ชักไม่กันเฒ่าอยู่พุ่นนะ
อืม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 
เฒ่าผู้ชาย
ครับ
มันจักว่าผู้ชายอยู่
อืม เฒ่าผู้ชายเนาะยายเนาะ
เออ
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
อีแม่อายุเท่าไหร่แล้วแม่ดวงอ่ะ
แม่เนี่ย
เออ
เอาอ่ะ เจ้าว่าได้เท่าไหร่แล้วรวย
เจ้
พ่อสอแปดสิบเนี่ย
โอ้พ่อสอพ่อสอเกิด
เออ
พศแปดสิบ
พ่อสอแปดสิบจะได้เท่าไหร่
อืมพศเกิดคุณแม่ เกิดพศแปดสิบเด้อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเลยสิลองลบเบิ่ง เพื่อความชั่วเด้อนะ ลบเบิ่งกันหน่อยเนาะยายเนาะมันต้องชั่วเนาะ อืมสิลบเบิ่งนำ ปีนี้ก็ปีพศ สองห้าหก เจ็ด ลบ สองสี่แปดศูนย์ โอ้ยายแปดสิบเจ็ดปี
ฮะ
ยายแปดสิบเจ็ดปี
แปดสิบเจ็ด
เออ แม่ด้วง อายุ อายุแปดสิบเจ็ดเนาะ แปดสิบเจ็ดปี
นั่นล่ะ
ครับ หาพี่น้องถามเกิดพศ แปดศูนย์ สองสี่แปดศูนย์นะครับ เอาก็ตามนี้เด้อพี่น้องสำหรับในทางคุณยาย เพิ่น
เมื่อคืนไปนอนบ่หลับ
อืม พี่น้องไม่ค่อยรับบ่ยาย
เออ นอนหลับยากแม่เมื่อคืนนะ
อืมอืมฝันเมื่อใดเนี่ย
ฮะ
ใช่ฝันวางเมื่อใดนี่
เอาว่าได้ สองสามมื้อนี่ล่ะ
อืมสองสามมื้อเนาะ คุณยายก็ว่าฝันเห็นงัวนะครับ สี่ตัวแล่นนี้ตัวหนึ่ง ยายได้ว่างัวน้ำสี่นะครับก็เลยตีสี่สามสามสี่ ส่วนผู้เฒ่าผู้หนึ่งเล่าตีว่าเก้าหนึ่งนะครับ อายุของแม่ด้วงนี่อายุแปดสิบเจ็ดปีนะครับพศเกิดสองสี่แปดศูนย์นะครับเอาเลยกระตัดให้แปดศูนย์เด้อนะครับ ก็เป็นแนวทางของแม่ดวงในวันนี้เพิ่นฝันนะครับ เห็นเฮี้ยนผีหลายหลายเด้อแม่แต่เป็นเฮี้ยนของเดียวเนาะ นะครับ คุณยายเพิ่นก็ตีให้มาเลยคือสี่สามสามสี่เก้าหนึ่งเด้อนะครับ ในวันนี้เป็นแนวทางของแม่ด้วงนะครับเพิ่นฝันอะไรเพิ่นก็เว้า สู่จังสั่นนะครับ คุณยายนะครับ ฝันจนเสะเดิดเสะเดินนะครับ จนในลูกหลานปลุกเอานะครับเนาะ เฮี้ยนผีบ่เฮี้ยนผีบ่เนาะยายว่าปานนั้นล่ะพี่น้อง ครับ มักตามนี้นะนะยายเนาะ
ฮะ
มักสิบเก้ากับสามสี่เดี๋ยวเนาะ
หยังก่อน
มักเก้าสิบเอ็ดกับสามสี่แล้วเนาะ มักเก้าสิบเอ็ดกับสามสี่
เก้าสิบเอ็ด
เออมักมักตัวนี้แหละเนาะยายเนาะ
ครับสามสี่ เออ
อืม
หก
คุณยายบ่ค่อยได้ยินจังหน่อยเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กันหรือว่า
สีไปตอนนี้แล้ว
เออสี่ของน้องยายมักตัวใดให้ข่อยวงตัวใดให้พี่น้อง
เอาว่า
วงตัวใดดียายตัวมัก
ผู้เฒ่ามันก็เก่าแล้วแม่เนาะ
เออเออเออผู้เฒ่ามักเก้าแล้วเนาะยายเนาะ
เออผู้เฒ่ามันก็เก่าอยู่แล้ว
อ่า เก้าหนึ่งเนาะยายเนาะวงมันก็มีสองตัวซะมีเนาะ
เออซักไม่ก็เฒ่าไปไหม
อืมแสดงว่ายายมักผู้เฒ่าเก้าหนึ่งเลยนะ เอามาเลยวงให้เด้อพี่น้องนะครับ วงสองตัวนี่เนาะยายเนาะ เนี่ยเนาะตัวมักเนาะ
เออ
นั่นถึงใจคนยายแล้วพี่น้อง
งามคนยังบุญออก
หาเป็นยังบุญเนาะหาได้ค่าหมาค่าผู้
เออ ออกโลด
เออหาพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น
ให้โชคให้หมานโลด
หา เอฟ ซี พี่น้องทั้งทั้งไกลทั้งไกลทั้งประเทศทั้งไทยเฮาเนี่ยล่ะ หาเพิ่นมีโชคนำอยากแบ่งปัน ซื้อหมากซื้อผู้เนาะยายเนาะ ฝันดีกับว่าบอกลูกหลานจังซี่เด้อยาย ฝันดีกับแบ่งปันลูกหลานจังซี่ล่ะนะครับ
เออให้ฝันโชคฝันหมานโลด
อืม ฝันจำได้นะครับ จำได้ดีเนาะยายเนาะจำได้เลยเนาะ
เออ
จำได้เนาะ
จำได้อยู่
อืมชัดเจนเลย
นั่นล่ะ อืม
ห้องเลยนะยายว่านะครับ
เฮ้ยห้องพู้นแล้วไปว่ามีคนเมี่ยงผีเจ้เมี่ยงผีเจ้ หลานได้ปลุกพู้นแล้ว
<laughs> อืมก็เลย เศร้าเลยจะย้ายหลานหน่อย
แฮงบ่ย้านเด้
อืม
ไปยังซั่นบ่มีคนก็บ่ย้าน
อืมย่างไปเลยจะย้าย
ขวบมาเอิ้นหาคนบ่เห็นก็มีแต่โอ้ยมันก็เมี่ยงผีตัวนี้เมี่ยงผีเมี่ยงผีว่า
<laughs> นะครับ
ไอ้แดงได้มาปลุกได้มาตีแม่ว่า
อืม ครับ
เฮ้ย ไปแม่มันยังบ่เลยไปหาบ่มีคนจะคนมีแต่เมี่ยงผีตัว
งวด งวดนั้นคุณยายก็ให้สามร้อยเนาะเรียกกับเขาศูนย์เนาะยายงวดนั้นเนาะก็ฝันจำได้จังซี่ได้เนาะงวดนั้นน่ะ ฝันจำได้แล้วเพิ่นก็ถือนะครับงวดนี้เพิ่นก็ฝันจำได้อีกเด้อพี่น้องนะครับก็เป็นแนวทางของคุณแม่ดวงนะครับมาเลยกันได้นำเสนอแนวทางเอาสรุปนะครับว่างวดนี้คุณแม่ดวงฝันเห็นผู้เฒ่าคนหนึ่งนะครับสักไม้ขั้นเฒ่าไปนะครับ ย่างไปน้ำกลนนะครับเพิ่นว่าเห็นนะครับ เป็นผู้ชาย
ให้โชคให้หมานโลดซะเถอะ
ครับเป็นผู้ชายนะครับ แล้วก็มาเห็นงัวตัวสีแดงนะครับสามตัวสี่ตัวนะครับ มีงัวสี่ตัวแลนนี้ตัวหนึ่งเลยเหลือสามนะครับคนใหญ่เลยว่าตีสี่สามสามสี่กับเก้าหนึ่งเด้อนะครับ ส่วนอายุของแม่ดวงเนี่ยแปดสิบเจ็ดปีพศเกิดแปดศูนย์เด้อนะครับหาเพื่อพี่น้องถามหาอายุเพิ่นนะครับ ถามหาพศเกิดนะครับกับประมาณนี้นะครับสำหรับแม่ดวงในวันนี้ฝันจำได้คักได้แน่นะครับ เห็นหมอรวยก็เลยว่าซื้อหมอรวยฟังแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี นะครับคุณยายว่าหาได้ค่าหมากครับผู้สู่คุณยายเขียวคุณยายหยำเนาะ ให้ลูกให้หลานโชคหมานเนาะ เอาอวยพรให้ลูกหลานเพิ่นโชคหมานนะยาย
ฮะ
อวยพรให้ลูกหลานเพิ่นโชคหมานนะ
หลังกอ
ให้ลูกให้หลานโชคหมานเนี่ย เอฟ ซี น่ะนะเว้ากับลูกหลานเนี่ย
ก็ยังมานั่นล่ะให้โชคให้หมาน
เออ
ให้ร่ำให้รวย
อืม
ให้พ่อได้อยากได้กินแน่
เออ
สงสารแน่เทพพุทธดาก็ได้
อืมให้โชคมากันสุขสุขคนแล้วเนาะยายเนาะ
เออ
เอาท่านหมอรวยกัน
พอได้กินได้ทานไปแน่ถึงว่า
เออเนาะยายเนาะ
เออ
ผู้เฒ่าก็ใส่ บาทใส่หยังดีเด้นะครับ คุณยายก็ได้นะครับ
ให้โชคตัว
อืมเอาให้โชคให้มัน
ก็ไปโชคเจ้าเพิ่นรวยได้ไหม อ๋อ
<laughs> ให้คุณยายถือน้ำเลยเนาะ
ลูกหลานทุกข์ยากปากหมองกับจอมาใส่ได้ไหม
อืม ต่อใส่ถือเนาะยายเนาะ
เออพอได้ซื้อยาซื้อกิน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปแน่ถึงตัว
ครับผม
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปเสร็จแล้ว
อืม
สงสารเมตตาเนี่ยตัว
ครับผม เอาวันนี้ให้โชคให้มันคือเก่า ให้โชคมันคืองวดสามร้อยออกศูนย์ศูนย์นี่ได้ยายเด้องวดนี้ เอาขอบคุณคุณยายหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันในทางพี่น้อง เอฟ ซี โชคโชคมันมันนะคุณยายดวงในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ